ปูเสื่อ โอ้ลมแรงมาก วันนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ปราสาทสัจธรรมนะคะทุกคน แต่ก็ดูเหมือนจะไกลอยู่นะ ก็คิดว่าน่าจะได้ต้องเช่ารถไป ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจองออนไลน์คนละ สี่ร้อย บาทนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินตรงไป ยัง mini zoo นะคะ ตอนนี้เขากำลังให้อาหารนกบินมาเต็มเลยอะ
And headbutt me.
แต่ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าเดินตรงไปยังปราสาทสัจธรรมนะคะทุกคน เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูของจริงกันว่าจะสวยขนาดไหน เขาบอกว่าเป็นปราสาทที่แกะสลักไม้ทั้งเรือนเลย ทั้งหมดเลยนะคะ
อ๋อมีฝนตก
ฝนตก
ฝนตก
ตอนนี้ฝนกำลังตกแล้วเราก็ถึงรอบของเราแล้ว ว่าจะไปถ่ายรูปสวยๆสักหน่อยฝนตกอีก คนจีนเยอะมากนะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติเยอะมากนะคะ คนไทยไม่ค่อยมีเลยอะ แล้วเขาก็ให้หมวกอันนี้เรามาด้วยนะคะ เพื่อป้องกัน การที่ไม้สลักจะร่วงใส่หัวเรานะคะ เราก็ใส่ทับกับหมวกไปเลย แล้วเขาก็มีการแกะสลักด้วยนะคะทุกคน อ๋อ สวยมากอะเป็นงานไม้ด้วยมือเลยอะ เขาทำได้แบบพิถีพิถันมากนะคะ ทุกอย่างก็คือทำออกมาจากมือดูดิ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นโรงแกะไม้นะคะสำหรับการทำงานของคนที่นี่นะคะ นี่ ปราสาทสัจธรรมนะคะทุกคนทั้งหลังก็คือแกะสลักจากไม้ทั้งหมด ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปข้างในปราสาทนี้ ใหญ่มาก กว้างมากนะคะ คือเขาทำการซ่อมแซมตลอดเวลาเพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลเนาะก็ ทำให้ลมหรือน้ำทะเลกัดเซาะอะไรอย่างนี้นะคะ มีลิฟต์ด้วยนะคะทุกคน เป็นแบบไม้นะคะน่ารักอะ่ะ ก็ให้ทุกคนสังเกตจากสีนะคะก็ตรงนี้ก็จะซีดนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาทาหรือว่าเพิ่ง ซ่อมแซมแต่หลังคาก็แบบซีดนะคะก็จะมีตรงนี้ก็เป็นสีน้ำตาล ตรงนู้นก็สีน้ำตาลตรงนู้นก็กำลังทำเหมือนกันนะคะ สวยมากนะคะณขณะที่เราเดินเข้ามาก็ยังมีการซ่อมบำรุงอยู่ด้วยนะคะนี่ใหญ่มากนะคะทุกคน สวยมากไม่คิดว่าทั้งหมดจะเป็นไม้นะคะเขาทำได้ยังไงอะ จะให้ดูการแกะของเขานะ คนเยอะมากค่ะทุกคนคือเขามาถ่ายรูปเยอะมากส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาตินะคะที่มา เขาก็มีไกด์แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก กิจกรรมของเราก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ก็มีปราสาทสัจธรรมหนึ่งอันใหญ่ๆนะคะสำหรับถ่ายรูปข้างในแล้วก็ถ่ายรูปข้างนอกนะคะ แล้วก็มีสัตว์ รอบๆให้ได้รับชมนะคะ ก็มีช้างมีแพะหรือว่ากระต่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้เวลาเดินประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ เพลินดีนะคะ ตอนนี้ก็คือแบกเสื่อนะคะ จะไป นั่งแถวชายหาด ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบประมาณสี่โมงเย็นนะคะ เราออกไปเที่ยวเล่นนั่งชายหาด กับเพื่อน ไม่ไม่อือด้วยเลย <laughs> และตอนนี้คือเราไม่ค่อยสบายนะคะ เสียงก็จะแหบๆนะคะ เป็นมาเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วยังไม่หายเลยนะคะเนี่ย แล้วก็คือจะไปเล่นน้ำตากแดดต่อนะคะ ก็นั่นแหละ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปยังแบมบูบีช นะคะ อันนี้ก็เป็นทางเดินเข้าไป ที่หาดของเรานะคะ ก็จะมีร้านอาหารอยู่ ตรงนี้ ใครมาก็แบบมากินได้อะไรเงี้ย แล้วก็เล่นน้ำ คนไม่ค่อยเยอะนะวันนี้ ปูเสื่อ ตอนนี้เราก็ถึง หน้าหาดแล้วนะคะ ชื่อหาดว่าแบมบู นี่ มีคนเล่นน้ำอยู่ฝั่งโน้น ร้อนมาก จริงๆหาดมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะทุกคนก็ มีหาดแล้วก็มีคนมาเล่นน้ำนะคะก็อาบแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เราก็แค่จะเดินรอบๆเดินสำรวจนะคะ เราไม่เล่นน้ำนะคะเพราะว่าคลื่นแรงสำหรับเราเวลาเล่นแล้วแบบปวดหัวนะคะก็เลยไม่อยากเล่น ก็แค่จะเดินรอบๆดูนะคะเดินชมธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะหายไม่สบายนะคะ ขวดขยะคือเต็มเลยนะคะทุกคน เราก็เดินมายังสะพานแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนั้นเป็นที่ที่เราไปเมื่อวานนะคะ ปราสาทสัจธรรม I mean, I want here. <laughs> อันนี้อะไร
สปาเกตตี้
<laughs> อ่าเราสั่งเป็นสปาเกตตี้ค่ะ ตอนนี้มานั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ